2 กระปุก
สวัสดีครับ วันนี้ก็ คลิป ต่อจากเมื่อสักครู่นี้ครับพอดี อันนี้คือเป็นการ DIY นะครับ LG นะครับ ภาพกลับหัวนะครับ
มาทันใน 1 ชั่วโมงนี้
ภาพกลับหัวนะครับ ภาพกลับหัวยังไงนะผมขออนุญาตนะครับ
1781 Line ID ที่
เนี่ยนะครับ ก็นี่คืออาการภาพกลับหัวนะครับ พอดีเรามีรีโมทแล้วนะครับ ได้จากไฟล์ในคอมลงรีโมทนะครับ อันนี้คือจะเอา DIY ออกนะครับ พอดี มีคนอยากรู้ว่าทำยังไงมัน DIY อะไรยังไงนะครับ ก็คือเป็นโครงพัดลมนะครับ ถ้าสมมติเราไม่มีรีโมทอ่ะ ถ้าเราซ่อมเสร็จแล้วถ้าเป็นของตัวเองนะถ้าเราไม่มีรีโมทอย่างเงี้ย เราสามารถเอาโครงพัดลมเนี้ยครับ หาโครงพัดลมนี่มันแบบสูงๆมาแล้วมา อันนี้เป็นอลูมิเนียมนะเป็นแบบหนานะครับ2 มิลนะครับ ตัดมาประมาณนี้แล้วก็เจาะ น็อตใส่น็อตไปนะครับ อันนี้เป็นขาของ LG นะครับ
แอลกอฮอล์และเอมิลเมทาครีซอล
นี่มารีวิวให้ย้อนหลังนะฮะคือนี่คือรีวิวย้อนหลังนะครับ เจาะน็อตนะใส่น็อตไปนะครับ ให้มันอยู่อย่างนี้ก็ดูได้แล้วนะครับ เนี่ยก็ดูที่อื่นก็ได้นะไม่มีใครว่า ขอให้มันดูได้ก็พอครับเราไม่ต้องมาจำเป็นจะต้องเอาแบบ ตั้งขาปกติ ขาอะไรก็ดูได้นะเราไม่ต้องมาแบบโอ้โห นะครับ มันก็ดูได้นะมันก็ปกตินะสีมันก็ปกติดีนะครับ แค่ภาพกลับหัวเท่านั้นเองนะครับ โอเคเดี๋ยวผมจะเอาDIY ที่ภาพกลับหัวนะครับออกนะครับ แล้วเราจะใช้รีโมทเนี่ยกลับหัวแทนนะครับ พอดีผมลงโปรแกรมไว้แล้วนะครับ โปรแกรมก็ได้มาจากคอมนะครับ นะผมไปเจอ YouTube ท่านอาจารย์ท่านหนึ่งนะครับ นะ เขาชื่ออะไรผมลืมแล้วนะครับ เขาเป็น ซ่อมทีวีได้ครับเขาแนะนำมาครับ พอดีรีโมทตัวเนี้ยมันเป็นรีโมทเปล่านะครับ ซื้อมา100นะฮะจากลาซาด้านะครับ กดอะไรไม่ได้เลยนะครับ เราต้องมาลงโปรแกรมนะครับ แล้วรีโมทตัวนี้สามารถลงโปรแกรมได้ทุกรีโมทบนโลกใบนี้นะครับ สามารถ Copy ได้นะครับ วิธี Copy ก็ไปหาเองนะครับผมไม่บอกนะ ก็สามารถผมก็เอารีโมท LG ตัวนี้ลงไปในนี้ แล้วก็ผมก็ใช้รีโมท PSI ลงไปในนี้นะครับ ก็2รีโมทเหลือแค่อันเดียว ผมก็เนี่ยมาใช้ละ ใช้อันนี้อันเดียวนะครับ นี่คือนี่ผมทีวีนะครับ ปั๊บกดนี่ตีทีนึงนะแล้วก็เนี่ยเร่งเสียงเบาเสียงดูนะนี่เห็นไหม คือเบาเสียงเร่งเสียงได้นะครับ เมนูนะครับนี่ครับ ออกนะฮะ กดทีวีปั๊บ กล่อง PSI หายนะครับ นี่นะครับ กดไม่ได้แล้วครับ เบาเสียงเร่งเสียงทีวีไม่ขึ้นแล้วนะครับ เราต้องมาที่กล่อง PSI แล้วครับนี่ครับ เนี่ยเห็นไหมครับ เราสามารถ ลงโปรแกรมได้นะครับ เดี๋ยวผมก็จะเอาไอ้นี้ออกครับเดี๋ยวขอ stop คลิปก่อนนะ